สวัสดีครับ สำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้เรานำสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคย กับพืชสมุนไพรที่มีชื่อว่า ผักหวานป่า จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับ ผักหวานป่าหรือผักหวานเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นขนาดเล็ก อาศัยดูดกินน้ำเลี้ยงจากรากของต้นไม้อื่น พบมากในป่าเต็งรัง ปัจจุบันนิยมนำมาปลูกตามบ้านเรือนและเป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นผักพื้นเมืองที่นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู วันนี้ขอนำเสนอเมนูจากป่า แกงผักหวานป่าไข่มดแดง เมนูยอดฮิตของคนภาคอีสานและคนภาคเหนือ จะมีส่วนประกอบและวิธีการปรุงอย่างไร เชิญติดตามได้เลยครับ ผักหวานป่า 300 กรัม ไข่มดแดงที่ล้างทำความสะอาดแล้ว 300 กรัม ใบแมงลัก 100 กรัม น้ำปลา 1 ช้อน พริกแดงจินดา 3 เม็ด พริกแกงเผ็ด 200 กรัม ขั้นตอนการทำ ให้เราเปิดไฟต้มน้ำให้เดือด จากนั้นให้ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ค่อยๆใช้ทัพพีคนให้พริกแกงละลาย รอจนน้ำเริ่มเดือดอีกครั้ง ให้เราใส่ผักหวานป่าลงไป ใส่ไข่มดแดง ใส่น้ำปลา 1 ช้อน หรือตามที่เราต้องการ ใส่ใบแมงลักเพื่อเพิ่มความหอม ใส่พริกแดงจินดา พอน้ำเดือด ให้ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นให้ปิดไฟ ตักใส่ชาม พร้อมสำหรับนำไปรับประทาน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย แกงผักหวานป่าไข่มดแดง เมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพจสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราได้ก่อนใคร ขอขอบคุณครับ